คนเยอะมากวันนี้ เดินตรงนี้ ใครอะ เดินดีๆนะชน ไปเร็วๆจะมืดแล้ว วันนี้ ไปเลยครับ นู่นดีจับมือน้องเดี๋ยวหนู คนเยอะเดี๋ยวหลง ซื้ออันนี้ให้พ่อหน่อยพ่อชอบกิน อันนี้ อันนี้
เอ้ยผมเอาอยู่
อันนี้หนู พ่อกินอะไรอันนี้เหรอ แค่เดียวก็พอเนาะ อันเดียวเท่าไหร่คะ 35 เอาจับมือมา เอาไปจับมือน้อง ไปแล้ว ซื้อลูกชิ้นไหม ลูกชิ้นหมดแล้วอ่ะ
แม่ไปซื้อโดนัท
จับมือกันเดี๋ยวหลงคนเยอะ ดูดิจับมือน้อง
โดนัทมันมีคนเยอะ ลูกชิ้นดีกว่า
เอาไอ้ใหญ่เหรอ จับมือน้องเดี๋ยวหลง รอตรงนี้จับมือน้องเดี๋ยวแม่ซื้อให้
พี่เขาออนิวล่ะรู้จักออนิวด้วย พี่เขาเล่นอยู่น่ะ ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อนี่เอง
ลูกชิ้นใหญ่หมดเลยเหรอจ๊ะ
อ๋อรู้จักออนิวล่ะ
ขอไม้หนึ่ง
เอ๊ะ ออนิวนี่เพื่อนเยอะอ่ะ ห้องเรียนกันด้วย เราชื่ออะไรนะ
แยกน้ำจิ้มนะคะ
ดูดี อ๋อ
เอาลูกใหญ่หนึ่ง
ออนิวเล่นอยู่นู่นน่ะออนิวเล่นอยู่ บ้านโรเบีย อ๋อนี่น้องออนิว จำน้องออนิวได้อ่ะ
ลูกใหญ่เอาหมูหรือเนื้อ
เอาหมู
เอาหมูกี่ไม้
ไม้เดียวอ่ะ ถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเอา ไม่เอาละเท่าไหร่จ๊ะ
ขายไงอะลูกชิ้นอะ ไม้ละ10 บาทค่ะ ลูกใหญ่25ของตัวเอง85
ให้ก็รอ
เอาแม่กดทาย
นู่นดี ตำหนึ่งต้นหลงอ่ะ ยิ่งรีบ
ไปดูกระทง
ยิ่งรีบอยู่ด้วย ไปซื้อมะม่วง รีบไปเร็ว
โอ้ยอยากกินซูชิอ่ะ
มะม่วงมะม่วงคนเยอะไหม
คืออะไรวะ
จับมือน้องด้วยนะ ไม่เห็นยายเลยยายวันนี้ยายไม่มาหรอ
แม่เขาส่งกระถาง
อะไร
เขาขายกระทงด้วย
ซื้อมะม่วงถุงเดียวก็พอแล้วจะไปละ มืดเกิน อยู่นี่อยู่นี่ อย่าเดินนะเดี๋ยวตกนะ พี่เดี๋ยวเอามะม่วงหนึ่งถุงนะคะ ใครเอามา วันนี้ยายไม่มาเหรอคะ ไม่เห็นยายเลย
แยกร้านค่ะ ยายแยกร้าน
เดี๋ยวก็ไปแล้ว เดี๋ยวมืดเกิน พ่อนอนแล้วมั้ง
โอ้ก็พอแซ่บไปเลย
ยังไม่เสร็จ
ปอนเลย มาทงนะยะแต่มาเลยเลย ไปเลย
ยา
มา ถมมุกว่าจะเจ้ากับปนาอะไร
ได้กี่อย่างนะ หรือว่าไม่เอาละ รอนานแล้ว ฮะ ต้องไปหาพ่อไก่นะ รอแป๊บนึงพี่ก็จะเสร็จแล้ว
โมได้กูซอยนี่จะเผยโมได้กูร้านซอยโมหนึ่งจานซอย
ไอ้โอ้กับแมงมาดมร้านจะแซ่บไงจะกลับมาดมเลย
ร้าน น่าแบบนี้คือกูรักจากคือ
บางบาจุก
ราชห้อง
ไอ้เริ่มเจ็บบ้าง ปารา
หลักหลังไปคงไปแต่แม่เจ้าไม้ลึกบ่อย
ชอบได้แต่ว่า
หลักความสามารถ
เยอะดอกนี่เลยมะ
ตอนกลางใจเลยชอบแต่ว่า cái chị cóร้านchịแต่มาเจ๋งนี่ไหน
มาวัน
เรื่องร้าน cái đó được quần mà hết tâm cái rồi.
เอาไป
น้องอ่ะ อ๋อ <laughs> เนื้อน้องไทย
ล้างปลา มันไม่เอามันเต้ามันไม่กลาย
ไปไถ่กระทงก่อน ไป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  เดี๋ยวตกเราไปนะ โอ้ตรงนี้เยอะมาก ไปแล้ว ไปแล้ว หยับสกปรกนั่นนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ดิเอะ เดี๋ยวฝั่งนี้ โอ้ไม่ซื้อแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวที่มกว่างดิเอะ ออกตรงนี้เนาะ